สวัสดีครับพวกผมช่างต้นและบริษัทรอดคิงครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้อง IP ของ Hikvision นะครับผม จะเป็นตัว Color View ครับ เป็นภาพสี 24 ชั่วโมงนะครับผม จะเป็นรุ่น DS2CD 2027 G1-L นะครับผม เลนส์4มิลนะครับ เป็นหลอด LED นะครับข้างหน้าไม่ใช่อินฟราเรดนะครับ จะได้ภาพสี 24 ชั่วโมง และกล้องตัวนี้ก็สามารถใส่ตัว Memory Card เข้าไปข้างในได้เลยครับ ซึ่งจะเหมาะสำหรับที่เราไม่ต้องนำสัญญาณภาพไปใส่เครื่องบันทึก สามารถดูผ่านกล้องนี้ได้โดยตรงนั่นเองครับผม ก็ดูย้อนหลังผ่าน Memory ตัวนี้ และมาดูหลักการครับว่าเราจะ add ยังไงให้กล้องมันออนไลน์ได้ตัวเดียวครับ โดยจะใช้แค่สมาร์ทโฟนของเราครับ โดยไม่ต้องไป activate ผ่านคอมพิวเตอร์ให้มันยุ่งยากครับผม โอเค อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆช่างหรือว่าทุกๆคนนะครับต้องการใช้งานกล้องตัวนี้ให้ต่ออะแดปเตอร์นะครับนี่12 โวลต์เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ตรงพอร์ตแลนนะครับเนี่ยต่อเข้ากับเราเตอร์นะครับเนี่ยต่อตรงเราเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์ก่อนที่จะเข้าไป activate นะครับ ต้องเชื่อมต่อเครือข่ายตัวเดียวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมเรียบร้อยแล้ว เป็น Lion King ฮะเราเตอร์ตัวนี้ครับ เป็นชื่อ Lion King นะครับ โอเค ต่อเลยครับ มาที่แอป ตัว Hik-Connect ครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกข้างบนเนี่ยนะครับ มีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวก เข้าไป เสร็จแล้วมาเลือกคำว่าอุปกรณ์ออนไลน์นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วเป็น IP default ของจากโรงงานครับ192.8.1.64 Status ก็ยังไม่ทำงานครับ หรือ inactive เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ เพื่อจะไป active กล้องตัวนี้ให้มันพร้อมใช้งานเอง แล้วก็ตกลงครับทำงาน ชื่อผู้ใช้เป็นแอดมินอยู่แล้วนะครับรหัสผ่านภาษาอังกฤษตามด้วยตัวเลข หรือว่ารวมกันได้มากกว่า 8 หลักครับ ผมตั้งง่ายๆครับเป็น A B C D ก็แล้วครับ 1 2 3 4 ยืนยันครับ A B C D 1 2 3 4 แล้วก็ยืนยันครับ เปิดใช้งานอุปกรณ์เรียบร้อยครับ หลังจากนั้น IP address มันยังไม่เปลี่ยนนะครับเนี่ย ซึ่งตัวเราเตอร์ตามหน้างานต่างๆ จะจ่ายค่า IP ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องมาเปิด DHCP ให้มันรับ IP ของเราเตอร์ก่อนนะครับ มาที่ตรงหัวมุมเครื่องหมาย edit ปากกานะครับ เข้าไป เสร็จแล้วก็มาเลื่อนเปิด DHCP ครับ นี่เลื่อนเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิก Save ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งขึ้นมาซะ A B C D 1 2 3 4 ยืนยันครับ การแก้ไขเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ back กลับไป back กลับไปก่อน back กลับไป ก็มาที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมครับ ดูซิว่า IP มันจะเปลี่ยนไหม มาที่อุปกรณ์ออนไลน์ครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วครับ เมื่อกี้ยังเป็น 192.8.1.64 ตอนนี้เป็น 192.168.20.33 ครับ สถานะก็ทำงานแล้ว คลิกเข้าไปเหมือนเดิมครับ มาเลือกตรงหัวข้อข้างล่างครับ เพิ่มอุปกรณ์ไปยังเซิร์ฟเวอร์ Hik Connect ครับ เข้าไปแล้วฮะ แล้วก็ถัดไปครับ นี่ขั้นตอนนี้เราจะเอากล้องที่เรา activate เปลี่ยนรหัส เปลี่ยน IP เรียบร้อยสร้างเสร็จจะเข้าไปในแอป Hik ครับ เชื่อมต่อด้วยสายครับ ถัดไปครับ คลิกตรงนี้ครับ อ่านและยอมรับครับ เพื่อนเขาก็ตกลงถัดไปครับ อันนี้ป้อนรหัสผ่านอุปกรณ์เพื่อยืนยันก่อนเปิดใช้งาน ก็เอาเหมือนเดิมก็ได้ครับ A B C D 1 2 3 4 ใส่ไหมครับ A B C D 1 2 3 4 เรียบร้อยครับนี่คือการเชื่อมเข้าเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ บันทึกเลยถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ เลือกดูได้เลยนี่นะครับผมเห็นไหมฮะ ครับจบขั้นตอนนะครับ วิธีการเปิดใช้งานกล้อง IP แล้วก็ add อุปกรณ์เข้ามายังตัวแอป Hik Connect ครับผมโดยผ่านสมาร์ทโฟนไม่ต้องผ่านคอมพิวเตอร์ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บริษัทวันคิงจัดจำหน่ายครับผม สวัสดีครับ